ซื่อๆร้องเพลงไปนำจะตัว ปากลวงลวงดอกไม่เยสีเนี่ยไปวัดหิวกระตาต้องต้อนยางไปนำเพิ่นว่า ดูนางดูเดือนเพ็ญลอยเด่นละอยู่บนหน้าผายางไปวัดคิดถึงวาสนา ไลคู่สามีอาโออานิจจาชะตาคนจนโออานิจจาชะตาคนจนบัดนี้เราเดี๋ยวขึ้นไปเทิงศาลาเด้นางบาดนี้หอดวัดละเนาะเดี๋ยวขึ้นไปเทิง เฮ็ดพ่อว่าอยู่กับว่าอีกได้บาดนี้ ดูนางดูหำเนนลอยเด่นละอยู่บนศาลา ดูนางดูนางมาโอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเนนโอ้ยหำหลวงตาบ่แม่นหำเนน <laughs> เมียมึงไม่หยังล่ะนี่นางเกมร้อยบอก ไม่หยังนี่ โอ้ ผู้เจ้าก็เป็นให้เป็นเฮือนมาซองเบิ่งแต่หีหมอลำ มันเป็นซ่องไหนล่ะเลขาคณิตบอก <laughs> เป็นสี่เหลี่ยมคือซ่องกระบอกว้ายแม่หยังเถอะเนี่ย เออกะสิงามคักงามแน่เนาะคือบ่มุดเขาหีเขาโลด เอานั่ง ไม่หยังล่ะนี่ มันค่อยเบียดกินน้ำกันบ่ได้ โอ้เอ็มร้อยครับ กูสิถอดหัวใส่จักบาทสะบ่เหรอ
เอากินให้เล่าเจ้า น้ำเต้าไปใหญ่
เป้ากันนั่ง
นี่แหละขอโทษเด้อคนเฒ่ามีดีขึ้นมาเอาบ่นะ
บ้านเธอมีบ่ผู้เฒ่าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ้านเย่เป็นจังซี่แหมเอาเว้าอีกกันน่ะ
เอานี่แหละขอโทษเด้อคนเฒ่ามีดีขึ้นมาเราโทษเด้อพ่อแม่เอ้ยขอแต่พวกมุเจ้าคนเฒ่าอย่ามาสอนเฒ่ามาแล้วอย่าให้ลูกเดือดร้อนให้เขาวัดจำศีลเด้อพ่อแม่อย่าผิดหาพานดาลานพันเท้าว่ายามกินเหล้ากินไปบ่ได้ว่ากินไปโลดแต่อย่าดา อย่าดาพี่น้องปองขางปองขาเด้อละเม่นลูกหลานเท่าบางคนกินแล้วแล้วควรบ้านควรบ้านผิดที่ธรรมดาพากันไปเด้อละแม่จำศีลจะมาของคนเฒ่าอย่าไปต้องให้เหล่าเมานัวบ่ไม่ไผ่เฒ่าบางคนเล่นแต่โบกแต่ไผ่ แต่ไผ่ว่าโตผู้แห่งศีลนี่ละบาปเด้อละแม่ละบ่ศีลบ่ศีลกิเลสลวงกามหลายอย่างมงายเด้อละแม่ละน้ำกำบาปและปัญญาน้อยหากำมาเข่าหัวตัวบวชเติมเริ่มคำสอนของพระพุทธเจ้ากินเหล้าว่าบ่ลืมย้ำวันศีลพาประเทศเติมเติมให้เขาวัดจำศีล เห็นบ่ไปเขาวัดจำศีลไอ้หยังระบาดนี่คือสีแม่นน้ำอมฤตเนาะนี่ อย่าตั้งโควิดตีใหญ่ ผู้เฒ่าบ้านคอยไปเขาวัดจำศีลบ่คือบ้านอีเมแน่นอนเพราะว่าไปมีแต่เว้าแต่พื้นคนว่าเถาะ ไปเขาวัดจำศีลกับพากันไปเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้เดี๋ยวก็เว้าว่าเว้าเลี้ยงมอนเท่านึงเว้าขึ้นก่อนว่ามอนเจ้านอนหยังเท่าขึ้นเว้าให้ฟังว่านอนสามนอนสี่นี่มันดีเด้อแม่ละเอาลี เอาลีมอนมานอนขี่ฝนเว้ากันขึ้นเด้อแม่ละถูกพวกมานอนหน่อยนอนใหญ่นี่ละบาปสี่ไล่น้ำกี่น้ำกินยังว่าไปจำศีลแล้วบ่แม่นไปเลี้ยงมอนอุตสาเอาเด้อแม่ละสาก่อนซ้ำหอดย่ามเมื่อเท่านึงนั่นแล้วว่าถวยไข่เสียไผเอาของข่อยเท่านึงนั่นบาดว่าถวยเลี่ยมน้อยเท่านึงถวยซ้ำของข่อยใบงามงามสีขาวกาไก่ ไม่เยกาดไม่เยมี่ไม่เยตุนไม่เยมาเทียงเอาถวยกันมือหนึ่งไม่เยตุนละอีเมเอาถวยวัดเมื่อเฮือนมือละสองเข่งสามเข่งไม่เยมาเราเลยด่าใส่ไม่เยตุนไม่เยตุนเจ้าถวยวัดเมื่อเห็นหยังว่าสั้น ไม่เยตุนเลยว่าถวยวัดจะไหนไม่ก็ถวยคอยอยู่ในกระตานี่ว่าสั้นไม่เยเอินมาเราเลยมา ว่าแดงๆอยู่ก้นถวยเจ้าบ่เบิ่งบอกว่าสั้น นั่นเหลียวไม่เยตุนจะได้ละว่าคืนมาสิมีแต่ว่าวัดเถอะว่าตุนบ่มีบอกว่าสั้นแล้วเถียงเอาถวย นี่ลาใบบ่น้อยบ่ใหญ่ถวยเลียมจังหันสารพัดสารพันพองหลวงกองเขาเท่าทั้งนั้นกะเสียเท่าทั้งนี้กะเสียเธอสิหอดย่ำเมียเทียงโจละปากเปียกเธอมากว่าหาเรื่องไปทัวสาลาเถียงกันไปกันมาพี่กันแล้วนอนถวยเธอสิโคงสิอวยขึ้นบ้านไผมันหาเห็นแล้วกะมานางเถียงกันหัวเฮหัวเหียน เฮ้อย่าคู่นี่จังแมนขาหน่อยลงหนาลงหลังเจ๊เจ้าเป็นย่าคู่ไอ้ข่อยแน่นี่เห็นบ่ผู้เฒ่าบ้านข่อยจังสีเด้ ย่าคู่นี่จังแมนขาหน่อยลงหน้าลงหลังเป้าให้ย่าคู่ฟังเรื่องหน้าเรื่องให้ลูกไส้กับบ่ทั้งไงมีแต่ลูกสาวเว้าและตาเพิ่นซาผุดขึ้นใส่ย่าชาดิ เขาในน่าจะไพ่ดอกสีเกี้ยวนี่จะแมนมันเปียวคิดอยากได้ลูกเขยถึงปะได้ที่ซื้อน้ำใจกองเข่าเนาะมาหาผัดว่า เว้าใจพาไปอีกนี่แหละเว้าตะเลตะเลยบอกกันนึงถึงวัดนี่น้องแม่ยกพระบาลเพิ่นสิจับขาสัตว์เว้าบ่เป็นภาษาพี่น้องเอ้ยเว้าน้ำไห้น้ำหน้า น้ำหน้าบาปกับน้ำพวงนี่แหละฉันเป็นห่วงอย่าเป็นบาปเป็นกรรมผู้ใดเสื้อหมอลำกะสิได้บุญโยม บ่ได้เบิดสมีใหญ่ไม่ใหญ่สีไม่ใหญ่มีแล้วว่ามากทำทานแต่ว่าท่านไปเป็นเปรตแท้เจ้าหน้าที่แท้เจ้าพระเจ้าภาพว่าแล้วใหญ่พ่อนาคโอ้ยอนุโมทนาบุญน้ำเด้อค่ะเด้อมากินมาท่านกับหมูนาง <laughs> อันเอาว่าได้เตรียมมาตัวอ้าย ให้บ่ซ้ำกันเทวดาหำโปด้วยไอ้นาคเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าข้อรับซ้ำ ให้เป็นประชาธิปไตย
เอาไปหมอแก้ก็หมอกวาง
นั่นขอบคุณค่ะ ฮะท่อนพ่อบอกท่อนไหน ท่อน80ใครอยู่ประมาณท่อน99เนาะ เส้นไว้ก่อนเด้อใหญ่เด้อ นี่แหละเพิ่นว่าแม่ยายสีแม่ยายนี่มักทำท่าน แต่ว่าท่านไปเป็นเปรตแท้จะบ่สังเกตทางเทือวังกิน เด็กเอายอดกฐินกับแจวปลาเด็กพอได้เอาไปแลกของคนขึ้นมา เหลือเศษของคู่บาลาบงัวขัวไก่เห็นข้าวต้มขนมกะเก็บใส่น้ำถ้วยน้ำจานสิเอาเมื่อให้หลานเราเสียงบับเสียงแวบได้ใหญ่ แนวได้เสียบกระซดเอาซดเอาแกงเอามาทางเฮาแน่เว้ยจักถ้วยเดี๋ยวเห็นกล้วยแล้วกระโดดใส่ปานผีหมูกินแย่งบ่หนีกะเทแกงหนีจากขั้นสีดาอีภาคบัดอายทันยาคู่จนว่าไม่ไงหนูเรากัดฟันกวดกวด ลูกกระสินวดกันใส่ลงทำพยายามและย่อมือแกแดกขอโทษน้ำย่าเมอายลูกอายหลาน ว่ามาสังฆทานผัดมาสังฆเดกผ้ากันญาติกันสะเตกของเศษคู่บ่ามาดดหายกองน้ำละแม่พอใหญ่ แม่นว่านอนายแม่นว่าเดี๋ยวนี้เพราะข้าแล้วสิเดินดงชมป่าอุปมาใส่เรื่องนิทานเต่ากล่าวขานพัดภาคบ้านคือดังคนเทืองไปหาดื่มเครือมาอยู่ดงพงดาวคนละขึ้นข้าวแล้ววงเข่าป่าเก็บลูกค้าแสบ